สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับนี่พามาเบิ่งตู้เสียงกลางตัวใหม่ เป็นรุ่นพิเศษครับลูกค้าสั่งพิเศษครับ หนา15 นิ้วครับตามภูเขาครับ ใส่ขอบเหล็กรอบทั้งใบครับกันสกรูพร้อมเจ้านี่เป็นสั่งพิเศษครับ12 นิ้วครับแหลมจรวดครับ ใส่ตะแกรงปั๊มพร้อมครับอันนี้กำลังประกอบตะแกรงอยู่ครับ ใบนี้เสร็จแล้วครับใส่ตะแกรงเรียบร้อยแล้วครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยครับออกมาเป็นหน้าต่างทีนะครับขอบเหล็กโดยรอบครับสลักแขวนชุดแขวนแถมให้ครบเซ็ตเรียบร้อยครับ สิไปได้เอาดอกใส่ได้ใส่งานเลยครับ อันนี้มีทั้งหมด8ใบครับลูกค้าสั่งครับเสียงกลาง แล้วก็เบสอีก16ใบครับส่งราชบุรีครับ แรงนี่นะครับ ในส่วนของตู้เบสก็เป็นเทอร์โบครับ เทอร์โบ18 นิ้วครับตะแกรงปั๊มเหมือนกันครับลูกค้าสั่ง พอดีเจ้านี่เพิ่น ย่านฝุ่นจับพะนะว่าซีนพลาสติกให้น้ำแน่พะนะได้ครับทีมงานเท่ากับซีนพลาสติกกันฝุ่นครับ ตู้แขวนตัวนี้สามารถตั้งได้นะครับตั้ง stack ได้ครับ ในชุดแขวนชุดเดียวกันครับสลักล็อกก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้สเกนเอาจะแถมให้ครับสำหรับหอยหลอดครับ ทำให้เรียบร้อยครับ ถ้าเขากลับบาแขวนตัวนี้ลง เขากลับลงมาข้างล่างตั้ง stack ได้แบบนี้ครับนะครับ วิธีตั้งครับตั้ง stack ครับ สลักของเฮานี่สิเป็นตัวเง่าครับข้างหลังครับ สามารถตั้งได้ครับตั้งได้แขวนได้ครับ ครับผม สนใจกะ โทรสอบถามได้ครับรายละเอียดครับเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไปใต้คลิปครับ ตอนนี้แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอรถมารับสินค้าครับ เจอกันครับราชบุรีนะครับ เทอร์โบ18 นิ้ว 16 ใบนะครับ แล้วก็เสียงกลางครับเสียงกลางที่ด้านหลังครับ แล้วก็เสียงกลางครับเสียงกลางที่ด้านหลังครับ
เอาแนวทับสายกับยิงกับว่าเป็นผักกัน
เนี่ย ยิงเลยหาว่าเพียสายแตก
ลำบากลำบากง่ามเปลี่ยนสายไปสายเนี่ย
เราจะสั่งว่า
จุดแขวนสลักแขวนนี่ครบครับ
เราจะสั่งเป็นแป้ง เป็นหาบัตรเนาะ
อันนี้เป็น
เอาไอ้ เสีย
ตะแกรงปั๊มนะครับ
ที่ฝ่ายเอา
อันนี้ก็กำลังขึ้นตู้ครับ เดี๋ยวนี้ตู้ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมออกเดินทางแล้วครับ พรุ่งนี้เช้าครับถึงครับจังหวัดราชบุรีนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากสนใจกะติดต่อเข้ามาได้ครับ ยินดีรับใส่ครับให้บริการครับ ขอบคุณที่ใช้บริการน็อตซาวครับ แล้วแต่ออกตกส่งในมัดครับทั่วประเทศครับ